ทำไมไม่มา
บอลอย่างเดียว
จะดูบอลเลยหาเวลาว่างก่อนบอลมาบอลเตะตี 3มาชั่วโมงหนึ่งก็เลยทำเสร็จ แต่ว่าไอเดียดีนะครับไงก็ คราวหน้าถ้ามันเสร็จได้มันน่าจะ work อ่ะถ้ามีรูปเดี๋ยวอัปเดตให้ แล้วตกลงว่าโปรเจกต์นี้จะไปต่อไหมครับ ตอนนี้ ทำงานอยู่ ดูแลเขตภาคเหนือแต่ว่าส่วนมากจะอยู่เชียงใหม่ถ้าขึ้นไปก็โทรหาได้
ไม่ตรงมันไม่เห็นออกมาเลย
อ๋อ ก็มึงเล่นชงไปบาเกย์กูไม่ไหว ไอโรงแรมไอสีโตเกียวตรงนั้นน่ะที่เชียงใหม่น่ะเขาทำเป็นศูนย์รวมแหล่งเกย์เลยลาเวนเดอร์สีม่วงแป๊ดเลยมันก็บอกว่าออฟอยู่นะไอ้กูกินเหล้าอยู่กับเพื่อนกูเฮ้ยมาหากูได้ไหมที่ไหนลาเวนเดอร์ เพื่อนกูก็มองหน้ากูเลยมึงจะไปเหรอ โอ้โหมึงเล่นถั่วดำตอนดึกเลย ผมไม่ไหวเลยไม่ไปขออนุญาตเลยแต่ผมไปเนี่ย
ไอ้ต้องไปไอ้ถุงมารับ
อ๋อถุงมารับเหรอ
ไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้า
บางท่านสงสัยว่าชายหนุ่มที่อยู่ในลาเวนเดอร์หน้าตาเป็นไงหุ่นเป็นไงดูปลาเป็นตัวอย่าง ใหญ่กว่าปลานี่ หุ่นแบบนี้ทั้งนั้น แล้วนุ่งจีสติงอะผู้ชายนุ่งจีสติง
ขนาดมันไม่ได้ไปมันจะบรรยายก็ถูก
ก็ไม่ขึ้นภาพอยู่ในเชียงใหม่ โอ้โหโฆษณาแล้วจบคืมเลย
ลาเวนเดอร์ ไม่เคยไป
แล้วไปทำอะไรที่เชียงใหม่หรอก็ไม่ได้ไป
ไปขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะเป็นดูแลขายเครื่องไฟฟ้าอยู่แบรนด์เวอร์พูลเหมือนเดิมถามว่าอยู่ไหนอยู่ขายอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านนี่ อยู่หน้าบ้านเขาบริษัทอยู่หน้าบ้านเขา
อ๋อนี่คนเชียงใหม่เหรอ
ไม่ใช่นะกรุงเทพงามวงวาน